ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูโอ๊ต ชาแนล นะครับที่นำเสนอคอนเทนต์ที่หลากหลายนะครับที่มุ่งเน้นให้ทุกคนได้ความรู้มีสาระบางครั้งก็คลายเครียดไปในตัวนะครับส่วนในวันนี้นะครับเราจะไปทำความสะอาดกรงกระต่ายและก็ให้อาหารกระต่ายจะเป็นอย่างไรนั้นก็ติดตามช่องครูโอ๊ตได้เลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำหน้าที่นะครับแม่ก็เอาวัวเข้าคอกนะครับส่วนเราก็นะครับจะพาทุกคนนะครับมาทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดกรงกระต่ายนะครับก่อนอื่นที่เราจะทำความสะอาดนะครับเห็นถังเหลืองๆไหมครับ ถังนั้นแหละครับเราไปกดน้ำมาก่อนนะครับเราน้ำตอนแรกนะครับน้ำก็ ผมให้อาหารมารีก่อนมารีก็คือสุนัขไซบีเรียนของผมนะครับเอาน้ำให้มารีกินเรียบร้อยหาข้าวไม่ใช่ข้าวหาอาหารนะครับให้มารีเรียบร้อยแล้วก็ยกถังน้ำมาที่กระต่ายกรงกระต่ายของเรานะครับแล้วก็ไปหยิบไม้กวาดนะครับมากวาดกวาดอะไรรู้ไหมครับกวาดอึกระต่ายนะครับเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับใครนะครับที่อยากได้นะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือขี้กระต่ายใครอยากได้ขี้กระต่ายนะครับเอาที่บ้านได้เลยนะครับกวาดกวาดใส่ถังนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ทำความไม่ได้ทำความสะอาดหลายวันนะครับก็ก็จะเยอะหน่อย เราเอากระต่ายมาไว้รวมกับใกล้ๆคอกวัวนะครับมันเป็นส่วนตรงตรงที่ทุกคนเห็นนะครับมันก็จะเป็นส่วนรวมของสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะมีวัวนะครับมีกระต่าย อ่าแต่ก่อนมีเป็ดมีไก่เยอะแยะแต่ตอนนี้นะครับเพราะว่า ไก่นะครับไก่วุ่นวายครับวุ่นวายก็เลย ไปเป็น อ่าไก่ เค เอฟ ซี ไก่ต้มน้ำปลาสารพัดไก่แล้วนะครับก็เหลือแค่นี้นะครับส่วนมารีเราก็เอาไว้ใกล้ๆบ้านอยู่ใต้เถียงนาน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็อ่า กวาดนะครับกวาดลงบ้างไม่ลงบ้างไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้กวาดพื้นอีกอยู่นะครับตรงนี้เราก็มีทั้งหมดอ่าทำเป็น ทำเป็นชั้นอ่าไม่ใช่ทำเป็นเหมือน เหมือนรถเข็นนะครับทำเป็นเหมือนสามรถเข็นนะครับเอาไว้ให้กระต่ายอยู่นะครับ แต่ละกรงแต่ละกรงกรงข้างหน้าที่ทุกคนเห็นนะ มันจะมีกรงละสองตัวแต่ว่ากรงข้างในสุดนะจะเป็นกรงใหญ่ให้กระต่ายอยู่สักประมาณ หกเจ็ด ตัวได้นะครับแล้วก็ จะมีเฉพาะสีดำแล้วก็เพศเมียทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะเอามารวมกันมีทั้งเพศผู้และเพศเมีย ก่อนที่เราจะให้ทุกอย่างนะครับเราก็ต้องเตรียมนะครับเหมือนที่ผมนะครับตอนนี้ก็ เดินไปเดินมาสองหน้าสองหลังจะย้ายจะทำยังไงดีนะครับก็คิดไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับทำไปนะครับแล้วก็ทำยังไงเพื่อความสะดวกของเราเองนะครับ ส่วนที่เป็นเหมือนคล้ายๆรถเข็นรถเข็นที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ไปซื้อนะครับ แล้วก็เอาเศษเหล็กแถวบ้านนะครับ เพราะบ้านเรารับซื้อของเก่านะครับ บ้านไหนนะครับที่มีของเก่าขาย มีขวดน้ำขาย มีอะไรขายนะครับ ติดต่อช่องผมได้เลยนะครับ แต่ว่าไปรับไกลไม่ได้นะครับ จะต้องมาส่งเองนะครับ พิกัดของเราก็คืออยู่บ้านสว่าง ตำบลสว่าง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใครที่อยากจะนำ ขวดน้ำของเก่านะครับ ที่บ้านมีหรือว่าตู้เย็นเครื่องซักผ้าจักรยานอะไรแบบนี้ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ก็นำมาขายที่บ้านได้นะครับ ให้ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็เอาเหล็กเศษเหล็กต่างๆนะครับ มาเชื่อมมาดัด มาต่อกัน ถามว่าใครทำผมทำเหรออืมผมไม่ได้ทำนะครับ พ่อครับพ่อตาทำให้นะครับ พ่อตาก็เป็นคนเชื่อมให้โดยก็เดี๋ยวก็จะออกแบบจากผู้ผมเอง ออกแบบเสร็จปุ๊บก็ส่งให้พ่อตาทำแล้วก็พ่อตาทำให้ตอนแรกนะครับกรงกระต่ายของเราก็จะไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างบ้านเลย แต่ว่า กระต่ายนะครับขนมันร่วงเยอะครับร่วงเยอะปลิวนะครับปลิว ทีนี้ทุกคนจะไม่ไหวก็เลยเอาไปไว้หลังบ้านนะครับ จากสภาพที่เห็นนี่แหละครับ แล้วก็ค่าวัสดุการทำนะครับแล้วก็เสียเฉพาะค่าเหมือนสังกะสีรองข้างล่างนะครับ ไปซื้อมานะครับ ไปซื้อมาลองเพื่อลองชีลองขี้กระต่าย ขี้กระต่ายเราก็นะครับเอาไปใส่ ต้นไม้นะครับ ไปใส่ผักก็ได้ แต่ว่าเวลาขอแนะนำนะครับ เวลาใครที่จะนำ ขี้กระต่ายเยี่ยวกระต่ายนะครับ ไปใส่ผักไปใส่ต้นไม้ ทุกคนจะต้องเอานำไปผสมน้ำก่อนนะครับ ถ้าไม่นำไปผสมน้ำนะ มันก็จะมีแบบคล้ายๆประมาณว่ามีกรดหรืออะไรที่รุนแรงมากนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้สวยๆของเรานะครับ หรือผักสวยๆของเราก็ตายได้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เวลาเราจะนำขี้กระต่ายเยี่ยวกระต่ายไปรดน้ำนะครับ ไปรดน้ำต้นไม้รดผักแบบนี้จะต้องผสมน้ำก่อนนะครับ น้ำเยอะๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า จากที่จีกระต่ายหรือขี้กระต่ายที่เราให้ให้สัตว์เลี้ยงเรากินนะครับ เราซื้ออาหารอย่างดีนะครับ เราซื้ออาหาร ราคาสูงมากเลยครับ เอามาให้สัตว์เลี้ยงเรากินทุกๆวัน ใครที่อยากจะเลี้ยงกระต่ายนะครับ เดี๋ยวมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่นิดนึงนะครับ ถ้า ไม่ อยากเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ ดี ไอ วาย เอานะครับ สิ่งแรกที่เราจะมีของการเตรียมเลี้ยงกระต่ายก็คือมีกรงนะครับ กรงขนาดเท่าไหร่ก็ได้ที่เหมาะสมกับกระต่ายที่เราจะเลี้ยงนะครับ สองก็จะมีกระบอกน้ำนะครับ กระบอกน้ำอ่ากระบอกน้ำเดี๋ยวสักหน่อยก็จะเห็นผมกรอกน้ำให้กระต่าย นอกจากกระบอกน้ำก็จะมีถาดรองข้าวให้กระต่ายนะครับ ถาดรองข้าวรองข้าวก็เท่ากับเวลาเราให้อาหารเม็ดกระต่ายเราต้องเอาตักไปตรงนั้นนะครับ กล่องอ่าแล้วก็ขวดโหลนะครับ เอาเก็บอาหารกระต่าย และก็สถานที่นะครับ สถานที่ก็ให้เพียงพอต่อกระต่ายนะครับ นอกจากเราที่จะมีวัสดุอุปกรณ์ครบทุกอย่างแล้วนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะต้องมี พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กระต่ายนะครับ เราควรเลือกอ่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่พันธุ์จากฟาร์มที่ ดีๆนะครับ แบบยังไงนะครับ มันคล้ายๆว่าเราเลือกให้ดีๆ เลือกให้มากๆ แบบฟาร์ม เช่นฟาร์มของเราก็ได้นะครับ พอเราอะถ้าตัวไหนไม่ดีเกรดไม่ดีเราจะไม่ปล่อยไปเลยนะครับ เพราะ ฟาร์มของเราเราเลี้ยงด้วยอาหารดีชั้นดีนะครับ กระต่ายของเราจะตัวอ้วนนะครับ อ้วน ขนเยอะนะครับ ขนปุกปุยเลยนะครับ เท่ากับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีได้นะครับ แล้วเราก็จะสอนว่าควรทำอย่างไรบ้างนะครับ เวลาไหนให้ กระต่ายกินกระต่ายดื่ม หรือว่าเราอยากขยายพันธุ์กระต่ายแบบเนี้ย เราจะให้ผสมพันธุ์ช่วงไหนนะครับ แล้วเราควรเอากระต่ายแบบไหนอยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะดูแลหลังบ้านให้นะครับ หรือว่าถ้าไม่อยากเอาที่ฟาร์มฟาร์มผมนะครับ หรือเราไปเห็นที่ตลาดนัดที่เขาเอามาขายกันนะครับถ้าเราถ้ามีตัวเลือกเยอะๆนะครับ เราก็ขอดูภาพถ่ายจากทางร้าน หรือว่าเลือกจากตรงนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนซื้อตามเพจต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ฟาร์มเขาได้นะครับ แบบนี้จะดีกว่า แต่ว่าถ้าตามตลาดนัดถามว่าดีไหม มันก็ดีแหละ แต่ว่าก็ให้ทุกคนเลือกเลือกดีๆนะครับ ฉะนั้นแล้วอยากจะเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ผมว่า เลือกดีๆนะครับ ถ้า สิ่งก่อนก่อนที่จะเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลือกสีก่อน เราชอบสีไหน แล้วก็เอาสีนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้กระต่ายสีขาว เราก็ต้องเอาพ่อพันธุ์สีขาว แม่พันธุ์สีขาว หรือว่าอยากให้เป็นแบบแพนด้าแบบเนี้ย เราก็ต้องเอาแบบพ่อพันธุ์สีขาว แม่พันธุ์ขาวดำ แต่อย่าเอาดำล้วนนะครับ ถ้าเอาดำล้วนนะครับ กระต่ายของเรานะมีสิทธิ์ดำล้วนเหมือนแม่ มีสิทธิ์สูงมากๆเลยนะครับ กระต่ายนะครับ เวลาผสมพันธุ์กันแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะคลอดลูกนะครับ เวลาคลอดลูกนะครับ ก็เราต้องคลอดใหม่ๆเลย เดือนแรกเราต้อง ดูแลอย่างดี ประคบประหงมอย่างดีเลยแหละครับ เราก็ต้องเอาแบบเอาลูกกระต่าย เข้าเต้าแม่กระต่ายแบบนี้ครับเป็นเวลานะครับ เหมือนหมาน้อยหนึ่งตัวเลยครับ ที่เราต้องถึงเวลาปุ๊บเราต้องเอาลูกลูกหมานะครับ ไปให้แม่หมาเพื่อลูกหมาจะได้ดื่มนมกระต่ายก็เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้วใครจะเลี้ยงกระต่ายนะครับ ถ้าเลี้ยงสวยงามก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าอยากเลี้ยงขยายพันธุ์นะครับ เราก็ควรเลือกดีๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวสีทองนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ฟาร์มเราจะมีกระต่ายตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนได้เลือกนะครับ ถ้าใครชอบกระต่ายสีดำนะครับ เป็นคู่ดำนะครับ ที่ฟาร์มเราก็มี หรือทุกคนเนี่ยสนใจที่อยากรู้ความรู้เบื้องต้นของการเลี้ยงกระต่ายเดี๋ยวคลิปหน้าผมผมมาพูดให้ฟัง แต่ว่าถ้าใครอยากได้กระต่ายดีๆ แม่พันธุ์ดีๆ พ่อพันธุ์ดีๆ อยากได้สีแบบสีดำล้วนนะครับ เนี่ยฟาร์มเรามีเยอะเลยสีดำล้วนนะครับ บางคนก็ชอบสีดำล้วนนะครับ ก็มีก็ติดต่อมาเยอะเลยนะครับ แต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบแล้วแต่คนนะครับ ฉะนั้นแล้วนั่นแหละครับที่ผมบอกว่าถ้าใครอยากเลี้ยงกระต่ายก็ต้องดูดีๆเลือกที่สีก่อน สีที่เราชอบ และสุดท้ายเราก็ไปเลือกที่กระต่ายว่ากระต่ายแบบเนี้ย เราพึงพอใจแล้วหรือยัง อ้วนหรือยัง พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วหรือยัง และนอกเหนือจากนั้นนะครับ เราเป็นคนเลี้ยง เราจะต้องมีความเตรียมตัว เตรียมใจ และที่สำคัญก็คือต้องเตรียมเงินแหละครับ เพราะว่าแต่ละครั้งแบบนี้อุปกรณ์นะครับ แล้วก็อาหารแบบนี้จะไม่กินแบบหญ้าสดหญ้าอะไรทั่วไปก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากระต่ายฮอลแลนด์ลอปนะครับ มันก็จะมีพวกผักผลไม้ที่ต้องห้ามนะ ผักผลไม้ที่ต้องห้าม เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังว่าผักผลไม้ที่ต้องห้ามอ่ะที่สองเรื่องละ พูดวันเดียวได้สองเรื่องเลย ถ้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็นั่นแหละครับ คล้ายๆกับเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงนะ ควรทำยังไงนะครับ ก็ตามที่ผมผมพูดไปนะครับ หรือว่าใครแบบเลี้ยงสวยงามแบบนี้ก็เลี้ยงตัวเดียวก็ได้ ทดลองเลี้ยงนะครับ แต่ว่ากระต่ายนะครับ ส่วนมากจะอยู่ตัวเดียวไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าอยู่ตัวเดียวปุ๊บ น้องก็จะ อืม ยังไงล่ะครับ วิตกกังวล และสุดท้ายก็จะตุยได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเวลาเราเลี้ยงกระต่ายนะ ควรเลี้ยงสองตัว เลี้ยงเป็นเพื่อนกัน เลี้ยงเป็นเพื่อนกัน ถ้าเวลาเด็กๆเห็นกระต่ายแบบนี้ เด็กๆก็ยิ่งชอบ เวลาเราเลี้ยงเนี่ยครับ เราอย่าเลี้ยงตัวเดียว ควรเลี้ยงสองตัวขึ้นไปให้เป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายเพศผู้กับเพศเมียนะครับ แต่ที่สำคัญเวลาไปซื้อกระต่ายอย่าซื้อเพศผู้กับเพศผู้มานะครับ ถ้าซื้อเพศผู้กับเพศผู้มานะ ถ้าเลี้ยงไว้ด้วยกันนะ ขัดกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เลือกที่ชอบ เลือกที่ใช่ และที่สำคัญเลือกให้ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกระต่ายเด็กๆอ่ะ กระต่ายที่เป็นเบบีนะ ออกมาใหม่นะ สักประมาณเดือนสองเดือนแล้วดูเพศยากมากเลย แต่ว่าถ้าเป็นกระต่ายโตแล้วนะครับ มันจะดูเพศได้ง่ายเลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี สาม จะพาทุกคนไปรู้จักเพศกระต่ายเราดูยังไงเนาะ อืม โอ้ วันนี้ได้ความรู้ได้สาระเยอะเลยนะ แต่ว่าถ้าคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำความรู้จักแต่ละขั้นตอนแต่ละอย่างที่เป็นทั้งผักต้องห้ามผลไม้ต้องห้าม วิธีการดู อ่า เพศสัตว์เลี้ยงหรือการดูแลรักษานะครับ เดี๋ยว อี พี ถัดไปก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าแต่ อี พี นี้ก็ ก็จะให้เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงแหละครับ เราก็ควรที่จะเลี้ยงแล้ว เราควรที่จะรักที่จะเอ็นดูนะครับ ที่จะใส่ใจกระต่าย ที่จะใส่ใจการรักษาความสะอาดให้กับกระต่ายนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงกระต่ายครับผม ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ที่ YouTube ช่องครูโอ๊ตโอ๊ต Channel นะครับ สำหรับนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมในครั้งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ